เสี่ยต่อเฉลิมชัยศรีอ่อนทิ้งพรรคประชาธิปัตย์ ไม่แปลกใจ
ค่ะ
ข่าวนี้ระแคะระคายออกมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วล่ะ
อืม
เขาก็มองกันว่า คุณเฉลิมชัยมีโอกาสเกินกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะไขก๊อก
ค่ะ
เพียงแค่จะไปไหน
จะไปอยู่ตรงไหน
เพียงแค่จะไปไหนครั้งแรก
ไปอยู่กับใคร
ก็พูดกันว่า
อืม
น่าจะมี ความเป็นไปได้ที่จะไปอยู่กับนายวิน
เออ
ไปอยู่กับคุณอนุทินไปอยู่กับพรรคภูมิใจไทย
อ่า ภูมิใจไทย อืม
แต่ปรากฏว่าข่าวล่าสุดเมื่อวาน
ค่ะ
ทิ้งพรรคประชาธิปัตย์แล้วเสี่ยต่อก็หันไปซบกับพรรคกล้าธรรม
ไปอยู่กับ ของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า อันนี้ยืนยันชัดเจน
อันนี้อาจจะแปลกใจนิดนึงแต่เข้าใจได้นะแต่เข้าใจได้นะ
ใช่ค่ะ อืม
ดูดูเคมีพรรคกล้าธรรมดูเคมีของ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 
ภูมิใจไทยเหรออืม
ผู้กองธรรมนัส แล้วก็มาหันมามองเคมีของเสี่ยต่อเฉลิมชัยมันเป็นเคมีที่มันใกล้กันมากเลย
เข้ากันได้ ดูแล้วน่าจะทำงานร่วมกันได้อืม
ที่มันใกล้กันมากที่มันจะเข้ากันได้
อืม
คือ
คุยกันง่าย
อ่ะว่ากันไป
สบตาก็รู้ใจ
แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะไปอยู่พรรคที่กำลังจะใหญ่
อืม
อย่างพรรคกล้าธรรมเนี่ย คนไปอยู่ด้วย จะมีราคาต่อรองเยอะสักนิดหนึ่งถ้าไปอยู่กับพรรคที่มันใหญ่แล้วถนนทุกสายก็ไปกันตรงนั้นอย่างเช่นพรรคภูมิใจไทย
อ่าแน่นอน ค่ะ
ราคาต่อรองมันอาจจะต่ำลงนิดนึง
อืม
ถูกไหม
มันคุยกันอาจจะมีโอ้ปัจจัยเยอะ
ไปครั้งนี้นะไปครั้งนี้มีข่าวว่าเสี่ยต่อเฉลิมชัยจะยก
หอบสส
สิบเอ็ด สสประชาธิปัตย์ไปอยู่กับกล้าธรรมด้วยในการเลือกตั้งครั้งต่อไปไปดูสักนิดสิครับ
อู้ พี่นายสสประชาธิปัตย์ยี่สิบห้าคนไปสิบเอ็ดก็หมดเลยนะเนี่ย อืม
เอาแค่นี้ มีข่าวว่าเสี่ยต่อไปกล้าธรรมครั้งนี้สสที่จะไปด้วยจะประกอบด้วยสสประจวบสองคน
ค่ะ
สสสงขลา
สี่คน
สี่คน
พัทลุงหนึ่ง
นครศรีธรรมราชหนึ่ง
หนึ่ง ปัตตานีหนึ่ง สกลหนึ่ง อุบลหนึ่ง
ชื่ออะไรไปดูกันบนจอกันเราเองก็แล้วกัน
อ่ะบนจอขึ้นชื่อให้ละ
นะครับ
อืม
รวมทั้งสิ้นสิบเอ็ดสส
ที่
วันนี้ประชาธิปัตย์
มียี่สิบห้า
มีอยู่ยี่สิบห้า
ใช่ ไปสิบเอ็ด
ยี่สิบห้าไปสิบเอ็ดมันเหลือเท่าไหร่อ่ะ
อืม
มันเหลือสิบสี่
สิบสี่
มันเหลือสิบสี่
อืม แล้วสิบสี่จะไหลไปไหนอีกป่ะ
แล้วในสิบสี่ยังจะอยู่จนกระทั่งถึงการเลือกตั้งครั้งหน้าหรือไม่ก็ยังเป็นคำถาม
ถึงวันเลือกตั้ง ใช่ค่ะ
ยังเป็นคำถามนะ
หรือเพออาจจะตามไปล็อตสองก็ได้อืม
พูดกันง่ายๆมือระดับที่สามารถผลิตจำนวนสสได้เนี่ย
อืม
ไขก๊อก
ไปหมดละ
ทิ้งเดอะมาร์คทิ้งเฉลิมทิ้งคุณคุณคุณอภิสิทธิ์โอ้โห
แล้วจะเหลือใคร
เหลือใคร
เออ เขาบอกสสภาคกลางอาจจะตามเสี่ยต่อไปก็ด้วยนะ ก็มีนะ ไม่รู้เขาบอกมา
เป็นไปได้
เขาบอกมา
เป็นไปได้
ที่ไม่ใช่แค่ที่เห็นอาจจะมีของสสแถวแถวภาคกลางด้วยอืม
เป็นไปได้ ภาคกลางเผลอๆจะไปอีก
ใช่ ที่เขาเคยทำงานกับเสี่ยต่อมาก่อนน่ะ ประมาณนั้นน่ะ ได้ยินเขาว่ากัน
เอาเอาเอาทีนี้ทีนี้ทีนี้มีอีกคนที่ทิ้งคุณอภิสิทธิ์
อืม ไปแบบเงียบๆ
แล้วไปอยู่กับพรรคอื่นซึ่งเมื่อเปิดชื่อกันออกมาแล้วค่อนข้างแปลกใจเมื่อวานมีประชุมครม.ใช่ไหม
ค่ะ ใช่แล้วค่ะมีมติครม.ค่ะแต่งตั้งค่ะคุณรัชดาธนาดิเรกอย่าแปลกใจชื่อนี้
เมื่อวานมีประชุมครม.
คุณรัชดาธนาดิเรกนะคะอดีตรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและเป็นอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์นะคะตำแหน่งล่าสุดของเธอค่ะผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคุณภราดรปริศนานันทกุล
ไม่มีใครคิด
ไปมีตำแหน่งก็ชัดแล้วเนอะ
ไม่มีใครคิดนะว่าดร.รัชดาธนาดิเรกจะทิ้งพรรคประชาธิปัตย์
อืม
และไม่คิดกันมาก่อนว่าดร.รัชดา จะไม่เอาคุณอภิสิทธิ์
ค่ะ
คำว่าไม่เอาแรงเกินไปใช้คำว่าไม่เชื่อมั่นดีกว่า
อืมอืม
ไม่เชื่อมั่น ในการนำของคุณอภิสิทธิ์จะกลับมากอบกู้สถานการณ์ของพรรคได้
อืม
ดังนั้นในทางการเมืองเราก็เข้าใจกันได้นะ
อืม
ในทางการเมืองใครวะมันจะกอดศพ และก็เน่าไปพร้อมๆกับศพ
โอ้งี้เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นภาพนี้เยอะแน่นอนถ้าพี่นายพูดคำนี้อืม
ใคร ประสงค์และยินยอมพร้อมใจที่จะกอดศพและเน่าไปพร้อมกับศพ
อืม
ดังนั้นดังนั้นมองหาที่หมายใหม่ดีกว่าในทางการเมืองว่ากันไม่ได้
อืม เธอบอกว่าสสกวางชวนเคยทำงานเป็นทีมโฆษกสมัยรัฐบาลลุงตู่ไง
แต่ที่แปลกใจนิดหนึ่ง
อืม
ดร.รัชดาไขก๊อกจากประชาธิปัตย์
ใช่ในช่วงยุคที่คุณอภิสิทธิ์กลับ comeback ด้วย
ถูกต้อง
ถูกไหมเพราะรู้อยู่แล้วไงคุณอภิสิทธิ์
ถูกต้องไอ้ใครชวนไม่ใช่ประเด็นหรอก
comeback หรอ
ใครชวนไม่ใช่ประเด็นหรอก
อืม อาจจะคุ้นเคยและเคมีตรงกันก็เลยไปทำงานด้วยกัน
ใครชวนไม่ใช่ประเด็นหรอกแต่การที่ทิ้งพรรคประชาธิปัตย์ในสถานการณ์ที่
<laughs> อืม
เดอะมาร์ค
comeback
comeback มากอบกู้
เออแทนที่จะอยู่ช่วยกู้พรรค
แม่ มันก็คิดได้หลายอย่างนะ
ก็คิดได้เยอะ
คิดได้เยอะคิดได้เยอะ
แต่ภูมิใจไทยเขาก็คิดเยอะเหมือนกันว่าเขาอยากคุณรัชดามาชูธงพื้นที่เลือกตั้งกรุงเทพเหมือนกันเขาอยากขยายตลาดในกรุงเทพกทม หมายถึงเขาคิดเขาคิดไง
จริงอ่ะ
เขาคิด
จริงอ่ะ
เขาบอกก็ดึงมาเขาเป็นอดีตสสกทมทั้งสองสมัย
จริงอ่ะ
ไม่รู้ ก็ได้ยินมาก็มาเล่าให้ฟัง
จริงอ่ะ เขาก็ได้อดีตสสกทมไปร่วมสังกัด ตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วแล้วทำอะไรได้
แล้วเป็นไง
พุทธิพงษ์ปุณกันก็เป็นคนคุมพื้นที่กรุงเทพมาก่อน
เออ
จำได้ใช่ไหม
โบกมือลาไปแล้วเพราะว่าไม่สามารถ ทำอะไรได้
ปรากฏว่าปรากฏว่าเมื่อไปอยู่ภูมิใจไทยก็ไม่สามารถปักธงหรือทำอะไร
สร้างปรากฏการณ์
ไม่สามารถ
เจอส้มกวาดเรียบอะเอาง่ายๆอืม
นะโอเค